คุณคอปเตอร์เซเว่นนะครับถามผมว่า คาดว่า SET จะร่วงหนักอีกรอบไหมคะ ถามผมนะ เอานี้เอาเป็นความเห็นผมแล้วกัน ผมคิดว่าร่วงหนักแน่ๆร่วงหนักพอสมควรเลย และมีโอกาสถึงการทำ new low มากกว่าเดิม คือมากกว่า 970 จุดนะครับ อาจจะลงไป 900 800 อะไร อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าคิดว่ามีการร่วงหนักแน่ๆ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ เหตุผลที่ผมมองแบบนั้น หลักๆเลยนะ อย่างที่ผมบอกว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ผลประกอบการ Q1 เพิ่งเริ่มออกนึกออกปะแต่อย่าลืมคนบอกเฮ้ย Q1 มันออกมาเฮ้ยบางบริษัทมันก็กำไรนะบางบริษัทมันก็ขาดทุนนะบางบริษัทมันก็ผลประกอบการแย่ลงกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ แต่ผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้นะครับว่าผลประกอบการ Q1 ที่ออกมาเนี่ย มันคือเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 ถูกปะ3 เดือนแรกไตรมาสแรกเท่านั้น แต่อย่าลืมนะครับประเทศเราประเทศไทยเรานะครับล็อกดาวน์ประมาณวันที่ 20 กว่าๆ20 มีนาอะไรแถวเนี้ยปลาย Q1 นึกออกไหมเพราะฉะนั้นหมายความว่ามันล็อกดาวน์แค่ประมาณ 10 วันเท่านั้น และนั่นคือผลประกอบการของ Q1 แต่ประเด็นคือไอการล็อกดาวน์หนักๆที่เศรษฐกิจมันชะงัก ทุกอย่างมันชะงัก แล้วคนเริ่มมีปัญหาต้อง lay off ต้องปิดกิจการต้องเลิกทำธุรกิจปิดโรงงานเนี่ยมันคือเดือนเมษายนทั้งเดือนนะครับ มันคือผลกระทบของเดือนเมษายน แล้ววันนี้ รัฐบาลประกาศการล็อกดาวน์ออกไปอีก 1 เดือนถูกปะถึงพฤษภาคม นั่นหมายความว่าผลประกอบการ Q2 ต่างหาก ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเศรษฐกิจ ของเราจะติดลบ GDP ทั่วโลกจะติดลบไปมากขนาดไหน ซึ่งปกติถ้าอเมริกาถ้าต่างประเทศแย่ยุโรปแย่อเมริกาแย่บ้านเราก็กระทบอยู่แล้วนึกออกไหมแต่ณวันนี้มันแย่ทั่วโลก บ้านเราก็แย่อเมริกายิ่งแย่ใหญ่ยุโรปยิ่งหนักเลยถูกไหมตอนนี้เริ่มระบาดไปที่อเมริกาใต้เริ่มจะไปแอฟริกามันระบาดทั่วโลกด้วยไหมพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันแย่แย่แย่คราวนี้มันจะโดมิโนกันหมดแบบทั้งโลกอะทุกทวีปไม่มีทวีปไหนรอดนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ในผลประกอบการไตรมาส 2เนี่ย โอ้โหถ้าจบเดือน 6 นะในมุมมองผมนั้นอาจจะเห็นอะไรแบบโหดๆแต่มันก็มีการพยุงเศรษฐกิจด้วยการที่ตลาดหลักทรัพย์ตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาใหม่ว่าในการลงเนี่ยในการติด Circuit Breaker เนี่ยก็คือ 8% ลดจาก 15% เหลือแค่ 8% เท่านั้นผมมองว่ามันเป็นแค่การช่วยชะลอนะแต่ไม่ได้เป็นการที่จะทำให้หุ้นหยุดลงเพราะอย่างที่เราเห็นนะเมื่อไหร่ที่ผลประกอบการออกมาไม่ดีเนี่ยตลาดหุ้นลงเละเทะนะครับ ลงเละเทะจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ในความเห็นว่าหุ้น SET ยังจะร่วงหนักอีกรอบไหมผมก็ยังมองว่ามีโอกาสมากๆที่ SET จะร่วงหนักอีกรอบ นะครับแต่ก็ต้องรอติดตามดูสถานการณ์ต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงขึ้นอันนี้คือมุมมองของผมในความเห็นของผมณวันนี้เท่านั้นนะครับ